ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านโนนคูนนะครับตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเส้นทางที่จะไปอำเภอโนนสังนะครับเมื่อกี้เราไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ที่อยู่ที่วัด ศรีวิไลนะครับวัดศรีวิไลนะครับซึ่งเป็นวัดวัดเก่านะครับซึ่งมีซากอุโบสถโบราณนะครับแต่ปัจจุบันก็ได้ทำการรื้อแล้วนะครับแล้วก็สร้างอุโบสถใหม่นะครับพระอาจารย์เล่าว่าพระพุทธรูปโบราณที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีวิไลนะครับเป็นพระพุทธรูปที่ขุดได้ ที่โนนวัดเก่าว่างั้นนะครับซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านวันนี้ผมนะครับก็เลยเข้ามาสำรวจนะครับ สภาพเหมือนจะเป็นดอนเป็นป่านะครับดู ข้างหลังนะครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นป่านะครับเจอร่องรอยของอิฐด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตะลุยแบบ adventure นะครับที่หนองบัวลำพูนะครับวันนี้ มาหนองบัวลำพูวันไหนก็คือ adventure นะครับเพราะว่าโบราณสถานหลายๆที่อยู่กลางป่านะครับหรือไม่ก็สถานที่บางที่ก็เป็นสถานที่ร้างไปแล้วนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับไปสำรวจร่วมกันครับ นี่นะครับ อ่า มากับลูกชายคนเล็กนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในซอยนะครับที่จะเข้านี่คือตรงนี้ที่เราจะเข้าไปดู โนนวัดเก่านะครับที่พระอาจารย์ที่อยู่วัดศรีวิไลบ้านโนนคูนนะครับท่านเล่าให้ฟังว่าเดิม ตรงนี้เคยเป็นโนนวัดเก่านะครับแล้วก็ได้ล้างไปนะครับจึงได้มีการย้ายไปอยู่ที่ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับ นี่ สาธุครับขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาทำการศึกษานะครับ เข้ามาทำการศึกษาแหล่งโบราณเพื่อทำการเผยแพร่นะครับ อันนี้นะครับเราก็เข้ามาดู นี่จะเป็นศาลด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านของผู้คนนะครับ นี่ผมขออนุญาตเด้อ ทำการ ศึกษาให้ความรู้นะครับ โอ้โหป่ารกมากนะ ขออนุญาตนะครับ ว้าย รกรกมากนะครับ แต่โดยรวมแล้วกับผมชอบ adventure แบบนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันตื่นเต้นดีนะ เนี่ย โอ้ตอนนี้เราเจอร่องรอยของอิฐนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ซากปรักหักพังตรงนี้ นะครับ ก็จะมีศาลเพียงตาที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ นี่นะครับ ไปยังไงดีเนาะทีนี้ <laughs> รกมากนะครับเป็นเป็นป่าที่ไม่ได้มีการเข้ามาใช้งานแล้วนะครับ เป็นป่าที่ไม่ได้มีการเข้ามาใช้งานแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นซากของอุโบสถเก่านะครับ นี่ร่องรอยนะครับตรงกลางก็จะเป็นเนินที่มีร่องรอยการขุดนะครับ พระพุทธรูปที่ได้บางส่วนนะครับที่นำที่ได้จากตรงนี้นะครับนำไปประดิษฐานที่วัดศรีวิไลนะครับที่เมื่อกี้ผมก็ได้เข้าไปเก็บภาพนิ่งที่พระอาจารย์พาเข้าไปดูนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของสถานที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถติดตามชมนะครับ อ่าเราสามารถติดตามชมได้ที่เพจนะครับเพจรอยสิมนะครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มลาวนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กลางป่านะครับ อ่ะ เหนื่อยมากบุกป่านะครับ นี่นะขอขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ผมมา หาความรู้เพื่อที่จะไปทำการเผยแพร่ให้ความรู้แก่ชนรุ่นหลังที่ต้องการศึกษานะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นซากปรักหักพังของอุโบสถหรือสิมนะครับ สิมตรงนี้ได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ที่วัดใหม่นั่นก็คือวัดศรีวิไลบ้านโนนคูนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วนะครับ นี่พระพุทธรูปที่ได้ตรงนี้ก็นำไปเก็บไว้ที่วัดตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ถ้าใครศึกษาภาพนิ่ง หรือว่าต้องต้องการชมภาพนิ่งเพิ่มเติมก็สามารถรับชมได้ที่เพจรอยสิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอตัวไปเก็บอนุญาตไปเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ